สุธาวดี วงคำจันทร์
Well, as you heard, the Thai pairing
น้องนิดนะครับวัย ยี่สิบแปดปี
getting experience now at this level.
มืออันดับยี่สิบเก้า
You have to see footballers in their own right changing
ของโลกใน ประเภทหญิงคู่ ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือจุฑาทิพย์
to Teqball. Supawadee Wonghamchan and Jutatip
จุฑาทิพย์ วงคำจันทร์นี่ก็อายุ
Kuntathong.
ยี่สิบห้า นะครับ มือ สิบเก้า ของโลกในประเภทหญิงเดี่ยว แล้วก็มือ สี่สิบสอง ของโลกในประเภทหญิงคู่
For Tekkers, these two may be more recognisable.
คู่ชิงของเราครับ ยานิเซกคนที่ผูกผมนะครับ
Janet Janicek, world number one, and Kinga Barabasi, who's having a fantastic season as well.
มือหนึ่งของ โลก แล้ว ก็คิงกาบาลาบาซี่ครับ คนผม สั้นกว่านะครับ
New partnership for these two.
เป็นมือเจ็ดของโลกในประเภทหญิงคู่
So we go straight into the one-minute warm-up,
ฮังการีนี่ก็ถือเป็น ประเทศต้นตำรับเลยนะครับ
and uh,
ในการก่อตั้ง
then the action gets underway.
สหพันธ์ และก็เป็นผู้คิดค้น
As we said, three finals then, all of them doubles, one mixed doubles, men's and women's doubles.
วิธีการเล่นและกติกาเทค บอลขึ้นมา วันนี้ผู้ บรรยายก็คือผมโกศินทร์อาตโนรักษ์นะครับ warm up กันประมาณ
Let's take a look at the players there.
สองนาทีครับ ก่อนจะเริ่มในเซตที่หนึ่ง
Janet Janicek, who is uh, twenty-seven years of age,
เทคบอลจะ เล่นกันในระบบสอง ในสาม ครับ ใครได้ สอง เซตก่อน เป็นผู้ชนะนะ
the number one ranked in doubles,
ครับ แต่ละเซตจะเล่นกันจบที่ สิบสอง แต้ม
phenomenal
มาดู โปรไฟล์ของเสน็จยานิเซกครับนี่คือมือ
figure in the women's sport
หนึ่งของโลกนะครับในประเภทหญิงคู่
for quite a while now, the Hungarian.
เคยได้แชมป์โลกมาแล้วนะฮะ สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร ถนัดเท้าขวา
Won forty-three matches out of fifty-one this season.
ในขณะ ที่ partner ครับ คิงกาบาลาบา
And Kinga Barabasi's thirty-eight and twelve this season, had a very good record as well.
ซี่ ใน วัยยี่สิบหกปีครับเป็น มือเจ็ดของโลก คนนี้ เท้าซ้ายนะ
Five career titles for her, three of them in this category.
ครับ ซ้ายขวาจับคู่กัน ของไทยเราน้องนิดครับสุภาวดีวงคำจันทร์
But the new stars on the block are all from Thailand. Wonghamchan
มือยี่สิบเก้า
and her partner Kuntathong
ของโลกในประเภทหญิงคู่
proving a formidable partnership.
แข่งขัน World Tour มา
Both
สอง รายการครับ
M B A students hoping to match
ซึ่งที่น่า ประทับใจก็คือได้แชมป์ทั้งสองรายการเลย ครับทั้งที่ชิงเต่าที่จีนและก็
in the classroom with success on the beaches and on the Teqball table.
ที่ดูไบนะ ครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ส่วนน้องหยกจุฑาทิพย์กันทธงอายุ ยี่สิบห้า ครับ เท้าขวาทั้งคู่นะฮะสูงเพียง
So the action will be beginning now in just a few seconds.
แค่หนึ่ง ร้อย ห้าสิบเอ็ดเซนติเมตร
What a fabulous setting. We've been so fortunate.
ถึงแม้อันดับโลกของไทย เราจะ
The old market town in Krakow was brilliant.
เป็นรองแต่วัดอะไรไม่ได้เพราะว่า
Dubai was something else as well.
เราลง แข่งขันน้อยครับ ไม่ค่อยได้เข้าร่วมทัวร์นาเมนต์
Extremely hot, high humidity as well.
อากาศกำลังดีนะครับ ยี่สิบเก้าองศา เซลเซียส
Won't be easy for the players out there. And the breeze, as I speak,
ความเร็ว ลมสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ความชื้น
just picking up as well, which could be a factor out there.
สัมผัสขึ้นมาครบเลยครับหกสิบเก้า
You can probably hear it now on our microphone.
เปอร์เซ็นต์เท่านั้น อากาศดีครับ
It will make serving and the smash shots particularly a little difficult.
ริม ชายหาดที่เกาะสมุย เริ่มเซตที่หนึ่งครับ ฝั่งของคิงกาบาลาบาซี่เท้าซ้ายนะครับ
So it's gonna be Barabasi to get things underway with the serve.
เสิร์ฟ ก่อน
And it catches the table without being an edge.
ผู้ตัดสินบอกว่า
So the first point
on ครับเป็นแต้มแรกไปเลยนะฮะ
is an ace from Barabasi. Excellent start
เสิร์ฟแรกได้แต้มไปก่อนครับ
for the Hungarian-Romanian partnership.
จะผลัดกันเสิร์ฟฝั่งละสี่คะแนนครับ
Good recovery.
บอลสองไม่ค่อยดีต้องแต่งให้ลงก่อนนะ ครับ
Go from Wong Hap Chan.
ยานิเซกข้ามแดนมาครับ
Still a miss
เป็น illegal attack
from Barabasi.
เป็นแต้มของไทยครับ
Apologizes to her partner
illegal attack ก็คือการ ที่ชงมา
and fires her off the mark to some mutual applause here.
จังหวะที่จะ เล่น winner ข้ามมาแดนคู่ต่อสู้จะเสียแต้มทันทีนะครับ
Happens so quickly here, it can be difficult to tell sometimes for spectators
ชุดเสิร์ฟชุดแรกของ บาราบาซี่สองแต้ม
who aren't used to tracking the ball, whether it's clipped the table or not.
แรก เสมอหนึ่งหนึ่ง เสิร์ฟแรกไม่ลงครับ
If you are new to Teqball, that's a fault.
การ เสิร์ฟของเทคบอลก็จะเหมือนกับเทนนิสนะครับ
There will be a second opportunity, a second
เสิร์ฟแรก เสียยังมีโอกาสเสิร์ฟ
double fault is called a captain's fault and will then be
ครั้งที่สอง ถ้าเสิร์ฟสองไม่ลงอีกก็จะเป็น double fault ครับเสียแต้ม
a point away. Not allowed to hit the net.
เสิร์ฟครั้งที่สองของทาง
A more cautious approach with the second serve.
บาราบาซี่ชงบอล
The heavy, you'll see that a lot, especially in the women's game, and doesn't quite Catch the table
สองดีก็ เข่าไม่ข้ามครับ ลูก นี้
off the net.
บอลต่ำไปนะครับ ไม่สามารถจะฟาด winner ได้ครับ เสิร์ฟลูกสุดท้ายในชุดแรกของบาราบาซี่นะครับ
Barabashi
นำอยู่ สองหนึ่ง
to serve then.
เสิร์ฟดีครับ โอ้โห บอลแรกเราเปิดแตกครับ
Good serve. And Jindricek
เปลี่ยนส่งมาเป็น สามต่อหนึ่งไทยตาม
couldn't quite control it to get it back up to her partner, Wong Ham Chan, who is supposed to be waiting for the smash.
ครับหนึ่งสาม แข่งมาสองรายการ สาวไทยได้แชมป์มาทั้งสองรายการนะครับ
So the service over after a three one
เสิร์ฟ ด้วยเท้าขวาครับ เปิดบอลสองไม่ค่อยดีต้องแต่งให้ลงครับอู้แล้วมาลง
lead carved out by Hungary.
เป็น
Edge ball, I think, so they'll replay the point.
เอชบอล เอช บอลนี่จะเล่นใหม่ครับแต้มนี้ยังไม่คิดนะฮะ ลูกตกขอบโต๊ะครับ จะต้องเล่นใหม่ในทุกกรณี ยังตามอยู่ที่ หนึ่งสาม ครับ เสิร์ฟแรกใหม่ เปิดบอลแรกไม่ค่อยดีแล้วก็ได้แต้มครับ
Oh, couldn't recover it there, Janicek.
ไล่มาเป็น สองต่อ สาม
Good serve. Janicek at full stretch.
คะแนนไหลกันเร็วนะครับ ในเกมที่หนึ่งกับเกมที่สอง
Let's have another look at that one then. Good positioning, skidded off the table.
จะไม่มีการดิวส์นะครับ
Janicek touched up, couldn't quite get the second touch though to
ถ้าเสมอ กัน สิบเอ็ดเท่า ก็จบที่ สิบสอง แต้มอยู่ดี
set it up for a partner.
เสิร์ฟดีครับ เปิดไม่ดี
Players on a team must touch the ball.
สาม เท่ากันแล้วครับโอ้ได้สอง
You can't just play it straight back yourself with one or two touches.
คะแนนรวดครับ การเสิร์ฟ
Maximum of three touches between the team, and both players
ทำแต้มต่อ เนื่องครับสำหรับน้องหยกจุฑาทิพย์กันตธง
must touch the ball. The serve working to the advantage at the moment. In the men's game, the serve is more powerful usually.
ลงบนโต๊ะ นะครับ โต๊ะ เทคบอลนี่
More points won against serve often in women's matches.
ยาว สามเมตรนะครับ ฝั่งละเมตรห้า สิบ
But these two have got it down to a fine art.
เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส พื้นที่ลงก็น้อยมากครับ เพราะว่าโค้งลงด้วยนะครับ ปลายโต๊ะ
To
เสิร์ฟแรก
to
โดนเน็ตเสียแต้มเลยนะครับ
take
อาจจะเสียการเสิร์ฟหนึ่งไปครับ
the serve.
ต้องเสิร์ฟสอง
A couple more serves left for her, and that's blocked as well.
ต่อให้เน็ต ลงก็เสียอยู่ดี อู้ double fault เลยครับ
Captain's fault, a point given away.
กลายเป็นแต้มฟรีให้ไป กับคู่ต่อสู้
So they got themselves back level at three three.
ครับ สามต่อสี่ เสิร์ฟอีกหนึ่งลูกครับ
Conceded only thirty-eight points
เสิร์ฟ ไม่ลงครับต้องมาเสิร์ฟ
in their tournament so far before the start of this final.
สอง จุดที่ของไทยเราอาจจะ ยังต้อง
Haven't dropped a set, the Thai team.
ป รับเพิ่มก็คือเรื่องของลูกเสิร์ฟนะ
This time the second serve is good, but Janicek should be able to lay it up for the smash.
ครับ เสิร์ฟสอง ลงครับ โอ้โหแล้ว
Decent smash as well for Barabashi.
ชงได้บอลสองเป็นยังไงครับ
Good defending though.
แต่งเข่าให้ลงก่อน
Opportunity for the Thai team, but it's going to be Janicek trying to smash it.
มงมาแล้ว เขาไม่ข้ามครับ
She's missed it against the top of the net.
เป็นสี่เท่ากัน เปลี่ยนเสิร์ฟ
Urzbek's rattled, but the ball did not go over.
ตอนนี้สถานการณ์ สูสีนะครับ มาเป็นชุดเสิร์ฟของ
So both serves have ended up three one to the serving team.
ยานิเซกบ้างครับ นี่คือมือหนึ่งของ โลกคนปัจจุบันนะฮะ
Change over after a batch of four serves.
ถนัดเท้าขวาสูงหนึ่งเมตรหกสิบแปดเซน
First to twelve. Take the set.
สำหรับผู้หญิงก็ถือว่าสูงเลยครับ
Need to be a two-point gap unless it gets to a final deciding set.
เสิร์ฟบอล แรกดีแต่เรา ชงดีครับ บอลสองแล้วก็ขึ้น
It'll happen by the set there, maybe.
ตีลังกาฟาด
What an overhead kick and great defending to recover
ไกล จากโต๊ะไม่ไหว ครับ
initial effort.
ไปถึงป้ายโฆษณา
But it was still good enough.
เลยครับ ขึ้นนำเป็นครั้งแรกครับ คู่ไทย
Super teamwork between Rong Chan and Kundathong.
ยานิเซกเสิร์ฟตาม สี่ต่อห้า
Let's have another look at that because it was the best point and the best win of the match
เดี๋ยวนี้กติกาของเทคบอลอนุญาตให้
so far. Spectacular
คนทำแต้มลอยตัวจากพื้นได้
skills that were developed
แล้วก็หันหลังจาก
in the sport of Sepak Takraw,
คู่แข่งได้แล้วนะครับ ปรับมาตั้งแต่ศึกแชมป์โลกที่
transferring ably to the Teqball arena
เดินแบกประเทศเยอรมันนะครับเมื่อ
here in Koh Samui. First event on finals day.
ปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด
Deep. Now a difficult one.
ตีลังกา ฟาด
She's going to try it again. What a smash that is!
ออนครับเป็นแต้มของไทย สี่ต่อหก
Jutatip Kundathong with absolute perfection on the overhead there.
นี่ คือเครื่องหมายการค้าของเทคบอล ไทยเลยครับ
Even better than the first one.
ทักษะ ตะกร้อนะครับ
There was so much distance,
กระโดดตีลังกา ฟาดเต็มรอบครึ่งรอบนี่คู่
but she nailed it.
ต่อสู้รับยากครับเพราะว่ากระดอน
Look here
ออกไปไกลจากโต๊ะมาก
as we take a look at the replay.
เสิร์ฟสองแต้มนี้เสียหมดเลยครับทางยานิเซก
Memory of that one maybe,
เสิร์ฟ
but it was uh,
แรกไม่ลงครับมาเสิร์ฟสอง
outstanding points so far.
กดดันให้เขาต้องใช้
Two points taken away from Janicek serve here.
ศีรษะเสิร์ฟให้ลงก่อน ครับออกสองลูกเลยครับเป็นแต้มของไทยสี่ต่อ
Under pressure,
เจ็ด
and it's three points in a row against serve for the team from Thailand.
ยานิเซกได้เคยเจอคู่ของไทยมาแล้วนะครับ
Tong
แล้วก็แพ้มาตลอดครับ
taking a bit of control here in this first set.
ถึงจะ เป็นมือหนึ่งของโลกก็ตามนะฮะแต่เจอใคร เราแพ้ทุก
Just a little ahead of her there, the ball toss.
ครั้ง
Not sure if the breeze is just taking it away.
เสิร์ฟแรก ไม่ลง
Now she needs distance.
อาจจะกลายเป็นว่าเสิร์ฟชุดนี้สี่ลูก
Serve, defensive knee or headed option.
ไม่ได้แต้มเลยหรือเปล่า
Goes for the header.
นั่นแหละครับเสียอีกแล้ว double fault
Two captain's faults in a row.
แปดสี่ครับสี่แต้ม
It's so unlike Janet, Janet
รวด ไปเสิร์ฟครับ มาเป็น
Janicek, who's one of the most consistent forwards on the tour for years and years.
สุภา วดีเสิร์ฟ
Formerly Phoenix Tech Academy, now they're Takshina
สุภาวดีนี่เป็นมือ
team.
ยี่สิบเก้า ของ โลกนะ ฮะใน
Number one ranked in doubles, lost just eight of fifty-one matches all season across the board.
ประเภทหญิงคู่
Janicek
เสิร์ฟแรกดีครับเขาเปิดมา ลึกโหม่งย้อนไปข้ามแดนไหม
to head it back the right side. Couldn't quite manage it.
เป็นแต้มของไทยครับ
And they are running away with it now at nine four.
บอลสองไม่ ดีนะ ครับบอลสองนี่ย้อน ไป ไม่ถึง partner นะครับ ในกีฬาเทคบอลประเภทคู่แต่ละ turn สามารถ
Remember, they were four three down,
เล่นได้อย่าง น้อยๆต้องเล่น
in a row.
สอง play นะครับ
All four serves taken
ต้องเล่นสองครั้งก่อนจะข้ามแดน
off Barabashi.
ถ้าประเภทเดี่ยวเนี่ยครั้งเดียวข้ามได้เลย บอลหนึ่งบอลสองย้อนกลับมาบอลสามมงโอ้โห
Janicek has the It's a snapper setter that's good.
ดีครับเขามงหยอด
It's low and doesn't give
ตกแล้วไม่กระเด้ง เลยครับ
the team the opportunity from Thailand
ขยับมาเป็น เก้าต่อ หก
to get that one. So it stops the rod, and there's still hope. There's still three points needed here.
กราฟิกขึ้น มาเร็วนะครับ ดูแต้มนี้น่าจะเป็น เก้าห้าโอ้โหเขาใช้
Look at how low she stooped to head that Barabashi.
ท้ายทอยมงเลยฮะเพื่อให้ลูกมันไม่กระดอน
Good tactical header that was. Not too much else she could do.
ทางไทยก็พยายามจะฟ้องว่า
Headed back to the sides of the table.
เป็นการ
The referee,
สัมผัสโต๊ะนะครับ
Marcin
คือต้องให้
Adamec.
ร่างกายห้ามโดนโต๊ะนะครับเวลาที่เล่นข้ามมาเนี่ย ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรเป็น เก้าห้า ครับตอนนี้เก้าห้า
Stops that point. Modicum of pressure
เสิร์ฟครั้งที่สอง
applied again to Wong Hachan here.
อืม double fault ครับ
That's a double fault as well.
เก้าต่อหก
That's four in this opening set. That really is unusual.
ก็ยังไม่เป็นไรครับถือว่าได้ กำไรมา
So two points in a row for the team from Hungary.
จาก เกมเสิร์ฟของยานิเซกใน
A chance
turn ที่แล้วนะ
for the Europeans to get back into this yet.
ครับ
Representing Southeast Asia, the host. Good first serve.
เปิด บอลสอง เล่นเองหยอดเราเกี่ยวมาครับ
Janicek sets it up herself.
บอลสองดีแล้วใช้เข่าข้ามไปก่อน
Teed up for Jutatip. And that's going to be a difficult one to recover, but it will be able to.
อ่า ข้ามแดนมาแบบนี้เป็นแต้มของ ไทยทันทีครับไม่ต้องเล่นเลย
Janicek get it back the right side of the table. Never had full control of that.
สิบต่อหกครับ
And the team from Thailand moves to within two points of taking this opening set.
เปลี่ยนเสิร์ฟ ไปเป็น คิงก้าบาราบาซี่ เสิร์ฟ
Best of three to win the title.
ไทยต้องการอีกสองคะแนนนะครับเพื่อจะปิดเซตแรก
sixteenth point ended like this. It was a little bit Scrappy, and Janiczek needed to get it back the right side of the net for a teammate to have a chance.
ความ ยาวของโต๊ะในแต่ละฝั่งเนี่ยก็คือเมตรห้า สิบ
Wasn't really helped by Barabási.
ก้าวขาเข้ามาเล่นหน้าเน็ตยากมากนะครับ เสิร์ฟแรกไม่ลงครับ
Real problems serving here then for the Hungarian team. Barabási this time missing her first serve.
ได้ เห็นภาพบรรยากาศทะเลไทยในการเป็นเจ้า ภาพ
To head it.
เทคบอลครั้งแรกใน ประวัติศาสตร์เลยนะครับ
Really strong breeze now. It's difficult to control.
บอลสามฟาด โอ้โหแรงไปครับ
The smash is wiry. It misses the table from Wonghanchan.
แหมช็อตนี้กะจะเอาตายเลยครับ โอ้ถ้าแค่ลงก็น่าจะได้แล้ว
twenty-eight-year-old from northeast Thailand, ranked twenty-nine in the world in the last rankings, but she'll be shooting up, as will
เจ็ดต่อสิบ ครับทาง คู่ยานิเซกกับบาราบาซี่ตาม มา
Kutitong, her partner, who stands ready to receive this serve.
เปิดบอลแรกดี
It's a good serve.
บอลสองขวาแล้วก็
It's well controlled. Now it's Wonghanchan plays the safety option.
เข่า ลงครับ
Remember,
ซ้าย อกแล้วก็แตะ
everyone has to play the
ไม่ข้าม
final touch with a different part of the body,
ครับเป็น set point ของไทยแล้วครับ
and Janiczek has missed what really was a fairly straightforward return, and that means set points
เจ็ด ต่อสิบเอ็ด อีกคะแนนเดียวจบครับเซตแรก คุณผู้ชมจะสังเกต เห็นนะครับว่าเวลาที่ผู้เล่นในประเภทคู่
and four of them.
ถ้าคนเดิมเล่นบอลจังหวะแรกใช้ทักษะ อะไรจังหวะที่สองต้องเปลี่ยนทักษะครับห้าม
Barabási with serve.
ซ้ำ
seven eleven down, tried the power, but it didn't net.
มาครับกดดันเลยครับเสิร์ฟ
They just haven't got their rhythm going.
ครั้งที่สองในแต้ม
There is still time. This week during the qualifiers, we've probably seen an unprecedented number of come from behind wins already.
ห้า set point นะครับของไทย
Second serve is
ได้ชงเน้นๆแล้วก็
maybe for the smash,
ไม่ ลงไหมโอ้โหผู้ตัดสินให้เป็น edge ball ครับ
the edge. It won't be
เล่นใหม่ครับแต้มนี้ยังไม่ได้นะครับ
We must replay the point.
ไปตกโดนขอบโต๊ะ
Fraction, just a centimetre away
ยังอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ด
for Wong Han Chan.
เสิร์ฟดีครับเราแต่งซ้ายต้องใช้ขวาครับแล้วก็ตีลังกาฟาด
Played up again. And a smash
on ครับเป็นแต้ม set point ที่
of extraordinary quality from Wong Han Chan gives the Thai team the opening set.
ไทยได้ครับเซตแรกนำไปก่อนนะ ครับ จุฑาทิพย์ กันตะธงและก็สุภาวดีวงคำจันทร์ครับขึ้นนำไป
And what a fantastic
ก่อน
first set that was
หนึ่งต่อศูนย์เซต ในรอบชิงชนะเลิศประเภท
for the home nation.
หญิงคู่นะครับ
twelve points to seven, and it deservedly so.
เรียนคุณผู้ชมนะครับว่าการติดตามรับชมการถ่ายทอด
Some spectacular points, and all the best points went to the team that won the set.
สด เทคบอล ทัวร์ Koh Samui
Not least that,
ชมได้ถึง สาม ช่องทาง ครับ ก็คือช่อง
just too good for the team in blue from Hungary and Romania.
ท รี บีบี Sports One ผ่านบริการ ทรี บี บี Giga ที วี หมายเลข สี่ศูนย์ หนึ่ง
Spectacular overhead. We had three of those,
เอ ไอ เอส Play หมายเลข สามศูนย์ หนึ่งและแอปพลิเคชัน
four of them nailed by
Monomax นะครับ
Supawandee Wonghanchan,
นี่ช็อต set point ครับ
being the star of this first set without a doubt.
สุภาวดีวงคำจันทร์นะ ครับจังหวะนี้ฟาด
They couldn't do it without the support from Kutitong.
ไป ลงปลายโต๊ะครับ โค้ชคู่นะครับ โค้ชโอ๊ตเรวัตผับชมพู
A little bit of an ice pack needed.
และก็โค้ชแนน สิบโทหญิง
sixty seconds is all they get between the sets.
สิรินภาพรหนองแสน ก็อดีตตัวฟาดทีมชาติไทย
Also, a
ตะกร้อนะครับทั้งคู่
few sweepers out there to get rid of uh,
นักกีฬาเทคบอลของไทยแต่ละคนก็
any sweat that may have developed on
เป็นนักตะกร้อมาทั้งนั้นเลยครับ
the surface. Let's have a look at the statistics from that set then.
ทีม ชาติ ตะกร้อ ชายหาดที่เคยได้แชมป์เอเชียนบีชเกมมาแล้วสถิติ
twelve seven, you already know, double faults,
ในเซตแรกครับ
two two in the end. Probably a little bit more crucial from Janiczek and Barabási.
ไทยเราได้ winner เท่ากันนะครับ หนึ่งหนึ่งแต่
Her two from Janiczek coming all at once.
unforced error ครับ คู่ของยานิเซก กับบาราบาซี่
And uh, unforced errors, five
ห้า นะครับ ของไทยเรา double fault จากการเสิร์ฟไปสอง
for Janiczek and Barabási.
ครั้ง แล้วก็ unforced error สอง ครั้ง เสียไป สี่ แต้ม
Clean winners one. That one right at the end, I think.
edge ball กัน ไปฝั่งละหนึ่ง ครั้ง กีฬาเทคบอลก็จะมี เก้าทักษะด้วยกันนะครับ
Well, work to do then for
เก้า ทักษะก็คือศีรษะเนี่ยโหม่งคือหนึ่ง
the Janiczek and Barabási
ไหล่สองข้างเป็น สอง และ สาม นะครับ
partnership.
ลำตัวด้านหน้าเป็น สี่ลำตัวด้านหลังเป็นห้า
Semi-final, they had good win against another new team, a
ลำตัวจาก
All-Americas team, Rafael Fontes from Brazil and
ขึ้นมา เหนือเข่า ซ้ายขวานะครับเป็น หก และ เจ็ด แล้วก็ใต้เข่าลงไปจนถึง
Archie Osmundson.
เท้าเป็นแปด
Good to see her
และ เก้า
back this week.
ผู้เล่นคนเดิมห้าม เล่นซ้ำ
They did drop a set in the qualifying group
ทักษะในจังหวะต่อเนื่องนะ ครับ รับ มาสมมติใช้เท้าขวา
which is a little unusual.
ถ้าเล่นต่อคนเดิมต้อง เปลี่ยนเป็น
Barabasi and Janiczek
ทักษะ อื่นแต่ถ้าเปลี่ยนคน
to another Thai team, Wongdi and
แล้วซ้ำทักษะได้เอาครับมาดูเซตที่สองต่อครับ
Sisawa. Went to a decider.
ไทยเราได้เสิร์ฟก่อนนะครับ
They won twelve ten. So second set getting underway then.
โดยจุฑาทิพย์ เสิร์ฟแรกดีครับก็เปิดข้ามไหมโอ้โหน่าจะ
Deep serve,
illegal แต่ผู้ตัดสินปล่อยให้เล่นครับ
over halfway, not though.
เอาฟาดเลยครับไม่สนใจครับแต้มแรกเป็นของไทยก่อน
And it didn't matter anyway.
จังหวะที่ทาง
And the Thai flags behind are flying high now.
ยานิเซก เล่นนี่น่าจะข้ามเน็ตมาแล้วนะครับ
Believe the first title
ผู้ตัดสินปล่อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับ
will be coming their way.
ของเรามาได้แต้ม winner อยู่ดี เสิร์ฟลูกที่สองครับโดยจุฑาทิพย์กันทธงเนี่ยครับน่าจะข้ามเน็ตอยู่แล้ว
It was not a bad smash from Janiczek. I thought it was over the
แต่ว่าสุภาวดี ก็
halfway line, but the referee didn't think so.
มาทำ winner ได้ครับแหวกกลางเลยนะครับลูกฟาด อู้เสิร์ฟ
Along with the service
กดดันได้ดีครับบอลสองข้ามมาเป็นแต้มของไทยครับ สองศูนย์
wouldn't have mattered.
สิ่งที่ เห็นพัฒนาการนะ
They need a third touch if both players touched it.
ครับของคู่ ไทยเรา
But Janicek's
จากที่เคยแข่งชิง แชมป์โลกครั้ง
method, I'm sure meant to be a pass, not control,
แรก ที่เยอรมันต่อจนมาแข่งที่ดูไบนะครับเมื่อช่วงต้นปี แ ล้วก็เมื่อเดือนที่
the edge of the table, at least to give them another chance.
แล้ว ในศึกชิงเต่านะครับ สิ่งที่ดีขึ้นก็คือเรื่องของลูก
You hit the edge of the table,
เสิร์ฟครับ
hit the side of the table,
เสิร์ฟแรกได้ แน่นอนมากขึ้น
it's a fault and you lose the point.
แล้วก็จังหวะ winner นะครับที่มีโอกาส unforced error น้อยลงมากเลยครับ
Kuntatong
เสิร์ฟลูกที่สามอ่าไม่ข้ามเสิร์ฟสองครับ
made one captain
การเสิร์ฟโดนเน็ตไม่ว่า จะเช็ดเน็ตลงหรือไม่นี่ก็ถือเป็น
herself in the first set. It's an excellent start here.
เสิร์ฟเสียหมดเลยนะครับ
Now, need to assert themselves here.
พักอก
Janiczek with the shot. Is that over halfway?
โอ้โหลูกสูงครับ ยกขารับไม่ไหวแต้มแรกของ
No fault called. No illegal play.
ฝั่งยานิเซกกับบาราบาซี่ครับ
Janiczek really for the first time.
สองต่อ หนึ่ง
It's uh,
ชุดเสิร์ฟเหลืออีกหนึ่งลูกนะครับ โดยจุฑาทิพย์
shooting boots in action. First time she's won a point outright.
บอลกระดอนสูงนะครับ
Well-directed smash.
แล้วน้องหยกเนี่ยสูงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเซนนะฮะยกขาไม่ไหว เสิร์ฟแรกดีครับบอลสองเขาเป็นยังไงครับดีอยู่ครับโหม่งมาเอาละครับมีโอกาสได้
Problem.
ฟาดเต็มๆครับ มาไหมไม่มามาให้โอ้โหลูกสามนี่ข้ามแล้วหมดสิทธิ์แล้วครับแล้วก็เป็นแต้มของไทยครับสามหนึ่ง
Get there. Janiczek had done
นี่เรากำลังเจอกับมือหนึ่งของโลกเลยฮะ
from one.
แต่ว่า ถ้ามีการชิงแชมป์โลกครั้งต่อไปปลายปีนี้ซึ่งตามรายงานจะมาแข่งที่ประเทศไทยคู่ไทยคู่นี้มีโอกาสลุ้นแชมป์โลกได้เลยนะครับดูจากฟอร์มการเล่นแบบนี้
Has been smashed brilliantly.
เปลี่ยนเสิร์ฟครับมาเป็นหนึ่งต่อ สาม
They won the point off the back of it without
บาราบาซี่พยายามจะตามมาเก็บไม่ไหวครับ
one as the serve
เสิร์ฟแรกไม่ลง
is switched.
คิงก้าบาราบาซี่นี่เขาได้ชิงสองอีเวนต์นะครับประเภทคู่ผสมก็ได้ชิงด้วย
Changing with their ends
ขึ้นฟาดเตะครบรอบ ผู้ตัดสินบอกว่า on ครับเป็นแต้มของไทย
Partner Jutatip
ในการแข่งขัน World Tour จะไม่มีการขอ challenge นะครับ
have many opportunities. Let's take a look at this again.
ลูกนี้ผู้ตัดสินชี้ขาดไปแล้วครับว่าลูกลง
Perfect direction and flight.
บาราบาซี่พยายามจะบอกว่าเป็น edge ball ครับผู้ตัดสินบอกว่าเป็นลูก on ครับลูกดี หนึ่งสี่ นะครับ บาราบาซี่เสิร์ฟต่อ
Barabási serving at one four, already a set down, and that
เขาก็เสิร์ฟไม่ชัวร์ครับ
means a little bit more force being played by
คือ ความยากที่คู่ของทางบาราบาซี่กับยานิเซกจะต้องเจอกับไทยก็คือบอลแรกที่เขาเสิร์ฟเดี๋ยวต้องเสิร์ฟให้เราตั้งลำบากนะครับ เพราะว่าถ้าเราตั้งบอลแรกได้บอลสองก็ง่ายครับ ในการที่จะทำ winner ตั้งได้สวยๆแบบนี้ฟาด โอ้โหเอาบอลหนึ่งเขาได้อยู่ครับบอลสองไม่ไหวครับ โอ้ นี่ครับทีเด็ดของทักษะตะกร้อครับเอามาใช้กับเทคบอลแล้ว เห็นเลยครับว่าบอลที่เขาจะรับนี่เขารับยากจริงครับนอกจากแรงแล้วมันยังโด่งด้วยนะครับ
Super smash. She's on fire herself, Guntatong.
เปิดบอลแรกเสียมาบอลสองก็เล่นไม่ไหวครับเข้าโต๊ะไปแล้ว ต้องพยายามไม่ให้ตัวโดนโต๊ะด้วยนะครับถ้าเป็น table touch ก็เสียแต้มอยู่ดี เสิร์ฟแรกไม่ลง ชุดเสิร์ฟของบาราบาซี่สองลูกนี่เสียแต้มให้ไทยหมดเลยนะครับ ใช้ศีรษะเสิร์ฟเพื่อความชัวร์ครับเปิดซ้ายและขวาแล้วก็ขึ้นฟาดโอ้โหนี่สูงไปครับลูกนี้เตะท่วมไป สองต่อห้า ก่อนจะเสิร์ฟก็จะต้องคืนลูกให้กับผู้ตัดสินก่อนนะครับเพื่อให้ฝ่ายรับพร้อมก่อน เสิร์ฟออกครับ เป็นเสิร์ฟสองครับ second serve เปอร์เซ็นต์การเสิร์ฟลงลูกแรกของไทยเราดีกว่านะครับ หกสิบเจ็ดต่อสี่สิบสี่ บอลสามเข้าโต๊ะแตะหยอดอ่าครับฝั่งของ บาราบาซี่กับยานิเซกก็ยัง winner ไม่ได้ ได้แรลลี่กันแล้วครับ พลิกเด็ดลงมา ได้ฟาดเต็มๆเรียบร้อยครับสองต่อหกเปลี่ยนส่งมาเป็น หกสอง โอ้เกม winner ของไทยดีกว่ามากครับจังหวะโอกาสเล่นบอลสามเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นแต้มตลอดนะครับ โอ้โหครับวน ง้างขามาเตะลงกลางระหว่างสองคนเลยครับ
Well, some fantastic smashing from the Thai team.
ย้ำอีกครั้งครับเราเจอคู่มือหนึ่งของโลกนะครับโอ้โหแต่เล่นแบบเหนือเลยคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลก็มานั่งเชียร์ด้วยนะครับ
So six two with the advantage, even two two over
เป็น กรรมการของคณะกรรมการโอลิมปิกสากลนะครับ แล้วก็เป็น นายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยครับมานั่งเชียร์ด้วย เสิร์ฟสองดีครับ เอาเข้าโต๊ะเล่นไม่ได้เลยครับอย่างนี้เอื้อมสุดปลายเท้า แต้มไหลเลยครับเจ็ดต่อสอง ขอเวลานอกเลยครับต้องแก้เกมแล้วก็หยุดการทำแต้มต่อเนื่องของคู่ไทยก่อน ราศีแชมป์ตอนนี้ออร่าจับแล้วนะครับ นี่ถ้าไม่ติดว่าเข้าร่วมแข่งขันน้อยทัวร์นาเมนต์กว่านี่ก็ถือว่าอันดับโลก น่าจะขึ้นสูงกว่านี้มากครับ จุฑาทิพย์นี่ประเภทคู่นะครับอยู่อันดับ สี่สิบสอง ของโลกส่วนสุภาวดีอันดับ ยี่สิบเก้า ไม่ใช่เพราะว่าไม่เก่งครับแต่ว่าแข่งน้อยนะฮะ ในอนาคตต่อไปก็ถ้ามีโอกาสได้ลงแข่ง World Tour บ่อยๆอันดับโลกก็น่าจะขึ้นมาในระดับ top สิบ top ห้า ได้ไม่ยากครับ
Six in singles,
คือต้องบอกคุณผู้ชมไว้อย่างหนึ่งเลยว่าตะกร้อหญิงของเราเนี่ยพอมาเล่นเทคบอลเจอกับทักษะที่เป็นแบบฟุตบอลของยุโรป หรืออเมริกาใต้
Not usually a partner of Kinga
ตะกร้อกินขาดเลยนะครับ
together for this part of the tour
เรื่องของการ winner ต่างๆเนี่ย
with three titles
ผู้หญิงสดใสมากครับ แชมป์โลกล่าสุดนี่ในการแข่งขันเทคบอลเป็นของสหรัฐอเมริกานะครับในประเภทหญิงเดี่ยว
First names of the Thai
แต่ถ้าเจอไทยแบบนี้ก็
Still fairly
ไทยดูได้เปรียบครับ
remember.
แต่ถ้าเป็นฝ่ายชายนี่ต้องบอกว่ายังไม่
In the whole tournament
แน่ชัดมากนักนะครับ เพราะว่าเทคบอลชายของฮังการีโรมาเนีย
Second timeout.
หรือว่ารวมถึง
Each team.
เซอร์เบียครับซึ่งเป็นแชมป์โลกประเภทชายคู่สองสมัย เขาก็ยังมีทีเด็ดนะครับที่
Perfect
ชายไทยก็ยังชนะยากอยู่ครับ
One of the
เดี๋ยวได้เห็นกันนะครับ เพราะว่าไทยเราได้ชิงใน
so far with a
ประเภทชายคู่ด้วยนะครับในรายการนี้ กลับมาสู้กันต่อครับ หลังจากที่ทำเอานะฮะ
Get back already.
นำอยู่เจ็ดต่อสองครับ เสิร์ฟโดยสุภาวดี
The end of this match.
โดนเน็ตครับ เป็นเสิร์ฟแรกเสีย
Just clip the net.
เสิร์ฟสองนะครับ
If it, uh, clips and goes in, it's unlike tennis in that respect.
เน็ตก็ทำจากอะคริลิกเรซินนะครับ
Serve.
จะ
A little bit more cautious
โดนแล้วคือ
but she still
ถ้าเป็นเสิร์ฟนี่คือเสียเลย แต่ถ้าเป็นการโต้นี่พลิกเน็ตลงได้
Header down from
edge ball ครับ ผู้ตัดสินว่ายังไง
Must have been
ผู้ตัดสินบอก side ball เลยครับ เป็น side ball ครับ side ball คือไม่ได้โดนขอบโต๊ะด้านบนนะครับ โดนด้านข้างคือเสียแต้มนะครับ เป็นแต้มของไทย ถ้าโดนขอบโต๊ะแล้วไม่กระดอนขึ้นนี่
Chan
ถือเป็นลูกเสีย
again. Just four points away now from
สัญญาณมือผู้ตัดสินถ้าเป็น edge ball ก็จะยื่นแขนออกมาข้างหนึ่งแล้วก็จะลูบแขนนะครับ เมื่อสักครู่นี้ไม่ได้ยื่นเป็น side ball
Good serve this
เปิดแรกไม่ค่อยดีบอลสองย้อนหลัง เข่าไม่ลงครับ โอ้ยานิเซกพลาดง่ายครับ ไหลไปเป็น เก้า ต่อ สอง
The office, I think it's one of those days.
โอ้เราเล่นขาดเลยนะครับ เจอคู่หนึ่งของโลกเล่น เก้าสอง เลยครับ
Still shining
ผู้ชมก็มีคนต่างชาติมาเยอะนะครับ เมืองท่องเที่ยวอีกแล้วครับเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี เสิร์ฟแรกดีไปอีกครับ สิบสอง
Janicek.
เปลี่ยนเสิร์ฟมาเป็น สอง ต่อ สิบ
Suddenly they're two points away from the match.
โอ้เสิร์ฟชัวร์มากครับทาง
Well, hadn't had many fantastic serves in this match.
สุภาวดี
This was one of them.
ผู้บรรยายภาษาอังกฤษบอกว่า
Technique.
mismatch เลยนะครับ คือต้องใช้คำว่า ชนะกันแบบห่างชั้นเลยครับ เอาคลาส
Sure that it's going to be a body serve or whether
นี่ครับได้คะแนนมา ห้า แต้มรวดนะครับ
Well, no margin for error now if they can turn this around. It seems unlikely, but you never know. Great.
โดนเน็ตก็เสิร์ฟแรกเสียไปครับ ยาดิเซก
Clip the top of the
ต้องมาเสิร์ฟ สอง
Wind really blowing now into them.
จะเจ็บ
Enable her to get a bit more
อาจจะจบเร็วกว่าที่คิดไหม นั่นเลยครับ ขึ้นมาเป็น สิบ match point ครับ สิบ match point นะครับ โอ้โห แล้วก็เป็น สิบ championship point ด้วย
And they are absolutely smashing their opponents.
ไทยเรากำลังจะเป็นแชมป์ครับ
Ground, unlike a partner this time, but still the strength and direction, and she knows it.
อีเวนต์แรกนี่ จะจบเร็วกว่าที่หลายๆคนคาดคิดนะฮะ ต้องการอีกแต้มเดียว
Nine match points.
เสิร์ฟแรกไม่ลงอีกครับ
And a second
ถ้าเสิร์ฟเสียอีกคือจบเลยนะครับ
Must make count.
But in truth, the writing has been on the wall here
นี่คือมือหนึ่งของโลกนะครับ เสิร์ฟลูกที่สองลงอยู่ครับเอาครับ winner สวยๆทิ้งท้ายหน่อย ยังอยู่ครับ ตั้งเข่ามา เขาต้องเอาให้ลง ไม่ลงก็จบเลยครับ เรียบร้อยครับ สองเซตรวดนะครับ สุภาวดีวงคำจันทร์และจุฑาทิพย์กันทธง น้องนิดและน้องหยกครับ เอาชนะมือหนึ่งของโลกเลยครับสเน็ตยานิเซกและก็มือเจ็ดของโลกอย่างคิงก้าบาราบาซี่ไปได้ สิบสองต่อเจ็ด และ สิบสองต่อสอง ครับ คว้าแชมป์รายการ Teqball Tour สมุยนะครับ ไปได้สำเร็จ โอ้โห ก็เร็วกว่าที่คาดคิดจริงๆครับ คือชนะ สองศูนย์ เนี่ยอาจจะไม่ได้แปลกแต่ว่าชนะ สิบสองสอง เลยนะครับ
Typified everything. The power just
โอ้แล้วนี่เป็นการโกยแต้ม เจ็ด คะแนนรวดเลยนะครับ เจ็ดคะแนนรวดเพื่อปิดแมตช์
Couldn't get it on the table.
อีเวนต์แรกของวันนี้ครับในรอบชิงชนะเลิศเป็นไทยครับได้แชมป์ไป
And applause.